สวัสดีครับ พบกับ MPZ TV นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Mu-Origin-N นะครับผมเป็น Mu-Origin ที่เปิด มาเมื่อวันที่ห้านี้นะครับผมวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ว้าว
ก็มีสี่อาชีพหลักเนาะ ก็มีอาชีพนักฆ่าด้วย สำหรับอาชีพนักฆ่าก็ไม่จำเป็นต้องมี อาชีพใดอาชีพหนึ่งคลาสสามนะครับผมสามารถสร้างได้เลย เอาล่ะเข้าไปสำรวจเซิร์ฟกันดีกว่าครับ ว่าเขาแจกอะไรบ้างเมื่อเราสร้างตัวละครใหม่ อ่ะโอเคเราเข้าไปดูกันดีกว่า เป็นเซิร์ฟเถื่อนไทยนะครับผม ที่มีอาชีพนักฆ่านะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมเปิดเมื่อวันที่ห้านี้นะครับผม อ่ะโอเค แจก วี พี เจ็ด นะครับผมแล้วก็แจกผลไม้อย่างละเก้าสิบเก้าอันนะครับผม แจกเพชรผูกติดนะครับผมหนึ่งล้านเพชรผูกติดนะครับผม แล้วก็แจกโกผูกติด อ่า เก้าร้อยเก้าสิบล้านโกผูกติดนะครับผม
ว้าว
เมื่อเติมครั้งแรกได้อะไร เติมครั้งแรกได้ ชุดบวกเก้านะครับผม ไม่ critical นะครับผมแล้วก็อาวุธบวกสิบเอ็ดนะครับผมมี critical ครับผม แล้วก็มีตาเลเวลขั้นสูง อ่าสามารถใช้ได้ ถึงคลาสเจ็ดก็คือตาเลเวลนี้ หนึ่งตาก็น่าจะหนึ่งเลเวลเนาะห้าสิบนี่ก็คือให้มาห้าสิบเลเวลกันเลย อ่าแล้วก็มีรางวัลเวลานะครับผม ขอ รางวัลเลเวลอ่ะ ก็มีรางวัลเลเวลเนาะ เข้าสู่ระบบต่อเนื่อง อ่าสะสม กิจกรรมประจำวัน อ่ะ ตอบแทนเติมเงินก็คือเมื่อกี้ ส่วนคานิวาลนะครับผม อ่าก็จะมี แพ็กเกจ รวบรวมครับผม คือแลกของ เติมสะสม อ่าก็มีทั้ง Thunderbird แล้วก็ลิงเนาะ หรือว่าหงอคง ใช้จ่ายสะสม อ่าก็จะเป็นหง ราชาเติมเงินก็จะเป็น ทั้งหงไฟแล้วก็หงดำนะครับผม อ่าเทศกาลเท่าตัว ก็พูดก็มีออฟ มีรวมพูดมีเพิ่มพิเศษ อ่าเรามาสำรวจร้านค้ากันบ้างนะครับผม ร้านค้าก็จะมี สำหรับประเภทผูกมัดนะครับผม ก็มีตั๋วอัญเชิญ ตั๋วอธิษฐาน ตาความสำเร็จ ตาชื่อเสียง แล้วก็ขนนก สิบเพชรล็อกนะครับผม หินเพิงเทพ สิบเพชรล็อก ประเภทใช้จ่าย ก็เป็นพวกยาครับผม ประเภทใช้บ่อยก็จะมี ตาความสำเร็จขั้นสูง ขนนกล็อก ขนนกเทพล็อก อ่า แต้มเสริม อุปกรณ์ทำ ตีบวกอาวุธขั้นสิบเอ็ดขั้นสิบสองอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ก็คือดูคร่าวๆนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้ก็เปิดเมื่อวันที่ห้านะครับผมย้ำอีกครั้ง ก็เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ห้านะครับผมวันอาทิตย์ที่ห้านี่เอง อ่าสำหรับถ้าใครสนใจนะครับผมก็ลิงก์ อ่าสำหรับดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม อ่าสนใจก็ไปโหลดเล่นกันเนาะ โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
Cómetelo.